T-pop นั่นเองเชื่อว่าทุกคนร้องท่อนฮุกได้แน่นอน ฉะนั้นร้องไปพร้อมกันนะคะ
เธอค่ะทำไมต้องยิ้มนานเมื่อกี้แอบที่มันลอยเธอจะคิดไม่อ่อยเธอ
เผลอค่ะ ก็ไม่ได้เหงาอ่ะไอ้จริงฉันที่วันก็มันไม่มีอะไรจำอ่ะ
เธอค่ะถ้าเธออย่าคิดมาก
ไม่ต้องมาตามไม่ต้องมาสีไม่ต้องมางี้ไม่ต้องมางั้นเลยฉันก็ไม่ได้พูดอ่ะเธอก็ไม่ต้องพูดดิฉันก็ไม่ได้พูดดิให้รู้ว่าจะพูดอ่ะ
ตอนที่เธอมองมาต้องทำตาแบบไหนนะ บอกเลยไม่เคยกลัวมาตัวตัวกันปะ เธอว่ายังมองใครที่ไม่ใช่ฉันนะ ถ้าเธอยังไม่ฟังก็ระวัง
พร้อมกันมา
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไงบอกตรงตรงเธอเธอเห็นทุกทีแล้วมันกวนใจเกิดอาการหัวใจอ่อนไหวอยู่ไกลเธอไม่เคยปลอดภัยเกิดอาการหัวใจหล่นหายอย่าไปซ้ำแล้วห้ามบอกใครว่าฉันชอบเธอ ฉันก็เป็นอะไรที่จึกจักใจมันคอยแต่ทึกทักเธอทำล้อเล่นอย่างนี้ก็แย่ดิอย่างนี้ก็เหงาดิจะให้มาคิดว่าเธอจะไม่ก็รับผิดชอบหน่อยสิ
ฉันก็เป็นอะไรที่ตึกตักใจมันคอยแต่ทึกทักเธอทำล้อเล่น
อย่างนี้ก็แย่ดิอย่างนี้ก็เหงาดิ
ก็ให้มาคิดว่าเธอจะไม่ก็รับผิดชอบหน่อยสิ
ตอนที่เธอมองมาต้องทำตาแบบไหนนะ บอกเลยไม่เคยกลัวมาตัวตัวกันปะ เพราะว่ายังมองใครที่ไม่ใช่ฉันนะ
ก็เธอยังไม่ฟังก็ระวังตัวไว้เถอะพร้อมกัน
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไง บอกตรงตรงเธอเธอเห็นทุกทีแล้วมันกวนใจอาการหัวใจอ่อนไหว
อยู่ไกลเธอไม่เคยปลอดภัย
เกิดอาการหัวใจหล่นหาย
อย่าไปซ้ำห้ามบอกใครว่าฉันชอบเธอ เฮ้ย รักนะคะทุกคน
รัก
อาเซ
โอ้โห
ว้าว
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว
เธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน
แซวแซวแซว
เลิศเลยล่ะ
เป็นไงคะ
อ่ะถามอีกรอบหนึ่งมีใครรู้จักเพลงนี้ไหมคะ ตกหลุมรักเวอร์ชันก่อนเวอร์ชัน original ก็ได้
ไม่รู้จัก
ไม่แล้วคือประเด็นหนูอะเตรียมมุกมา
ทำไม
ว่าตอนแรกอะอยู่ในห้องซ้อมแล้วทุกคนบอกว่ารู้จักหนูแบบเนี่ยใครรู้จักนี่รู้อายุเลย แต่นี้ทุกคนรู้ทัน
ทุกคนรู้ทัน
เขากลัวโดนเล่นไงล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่มุกกับคุณไอรินไปซับหน้าก่อนละกันระหว่างนี้เราจะมาดำเนินรายการกันต่อนะคะ
เออ ร
รายการชื่อว่าอะไรคะ รายการ Mindy on Stage
เออเลยล่ะ
เอ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้เจอทุกคนนานแล้วว่าเพื่อนๆทุกคนคิดถึงพวกเราไหมคะ
ใช่
จะบอกว่าวันนี้